กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันเลยนะครับจู้อยู่กับพี่หัวฟูอีกแล้ว แล้ววันพุธนี้ เราก็จะหาเกมมาเล่นกันเหมือนเดิม แล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Eggy Party นะครับผมเป็นเกมพึ่งให้ดาวน์โหลดใน Play Store นะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นเกมยังไง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วใครอยากจะสนับสนุนหรืออยาก support ช่องเล็กๆช่องนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ ขอบคุณมาก ไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า นะฮะ ยังไงวะเนี่ยว้าวน่ารักจัด โอ้ยน้องน่ารักมาก เอาผู้ชายดีกว่า อุ้ยแต่งตัวได้ด้วยเหรอ เอาละเว้ยข้าต้องแบบมาแบบ พี่หัวฟู หัวฟูตรงหน้าอย่างเงี้ยโอเค แล้วก็มีชุดด้วยสีเขียวดีกว่า เขียว อุ้ยเขียวขี้ม้าเหรอ นี่นี่กูเขียวเสบยเขียวมันนะอุ้ยเขียวขี้ม้าก็เท่นะ เขียวขี้ม้าดีกว่า ไป <laughs> หน้าตาแบบน่ารักมาก มาแล้วครับ เย้ <laughs> Holy shit <laughs> มาแล้วมาแบบกระปุกกระปิก เป็นไง
The four maps and begins with 32 Eggies.
เดี๋ยวพระที่ด่าน 1 ด่าน2ด่าน 3มาเลย เฮ้ย มาเลยด่านตัดสินจ้า
It's a race. Reach the finish.
โอเค ฉันพร้อมแล้ว <laughs> ฉันพร้อมแล้ว มา ไป โอ้โห ไปรองเท้า ติด speed เย่ ติด speed เย่ เป็นไงว้าวว้าวโอ้โหว้าวติด speed อ้าว Holy shit
Don't worry, you won't get eliminated.
ไม่ต้องห่วงได้เลย เย่ ว้าย Holy shit โอเคโอเคไปได้ไอ้ฟูไปไอ้ฟูไปวู้ไปไปไปอ๋อ นอ ติดเทอร์โบ ติดเทอร์โบ อ๋อ นอไอ้ฟูไปแล้วโหโหโหกล้องไวอ๋อ ไปแล้วอ๋อติดเทอร์โบไปแล้วโอ้โหหนูมาดิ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 ว้ายมาดิ วู้เย้ เฮ้ยเอาว่ามัน มาเด้มาเด้ สบาย ไป ไปอันนี้คืออะไรขวดนมขวดนมเฮ้ยตัวเล็ก ขวดนมตัวเล็กเล็กทำไมโอ้ holy shit อะไรอะปลาคืออะไรโอ้โหปลาไปฟาดเอาปลาไปฟาดนี่แหละ holy shit holy shit มาดิมาดิ มาดิ วู้ฮู้ ไป อ้าวนอนนอนนอนอุ้ยหลุมดำหลุมดำวาร์ปโอ้โหโอ้นี่วาร์ปประตู เฮ้ย เด้เด้เด้เออเออ โอเคโอเคโอเคไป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  ไปไปไปเด้เด้ไปไปไปเออไปเว้ยไปเว้ยวู้ฮู้เย้ คนที่หนึ่ง <laughs> โฮลีชี
In this party, your goal is to earn the highest score.
เฮ้ยเอา ว่ะในปาร์ตี้ คะแนน
Oh, and this is a team game.
หนึ่งเวสำคัญชนะคือการแข่งขันแบบ
You gotta work with your teammates.
โอ้ยแบกทีมมาเนี้ย เราสีฟ้าว่ะ โอ้เราไอ้นี่ฮะเหมือนเราจะต้องไอ้นี้เปล่านี่เก็บสีว้าว อยู่ข้างบนจ้า ข้างบนสบายใจ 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 ข้างบนนี่จับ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 ข้างบนจับจับจับ จับ <laughs> ขอจับหน่อยขอจับหน่อย เออขอจับหน่อย ไปนู่นเลยไปไกลๆระเบิดโอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้รีบใช้อุ้ยกอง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 บล็อก อ้อนี่ไงนี่ไงบล็อกตั้งบล็อกนี่ตั้งบล็อกขวางไว้ขวางไว้ขวางไว้ทุกคนจับจับขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อยนี่ไงไปเลย ขอจับหน่อยไปเลยไปไกลๆโยนทิ้งไปเลยครับขอจับแล้วโยนทิ้งไปเลยหุ้ยระเบิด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 อุ้ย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 อันนี้คืออะไรโบลิ่ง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  โบลิ่ง นี่ไงโบลิ่งจับโยนไปดิจับโยนไปดิระเบิดควันระเบิดควันโยนไปเออ อะไรครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้เอาว่าขอจับหน่อย <laughs> โยนทิ้งโอ้ย เออ เอาเว้ย โอ้โหหลุมดำขอจับหน่อยเออ โอ้โหบอมไข่ นี่ไงบอมระเบิดตูม นี่ตบไปหนึ่งที กินมาโอ๊ยตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กครับเอ๋ เก็บปลาเอาตัวเล็กตัวเล็กเฮ้ยนี่ไงโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวระเบิด ระเบิดไป เออไม่โดนนะ ไปบอมไข่บอมไข่บอมไข่ ตูมเออเอาดิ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 นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร เออดีดเครื่องดีดเครื่องดีดอันนี้กับระเบิดนี่วางกับระเบิดด้วยเป็นไงโอ้โหโอ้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  นี่ไงตบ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 ไปหนึ่งที นี่ไงลงไปลงไปเลยผีเวนเอาว่ะเอาว่ะอุ้ยอุ้ยตรงนั้นโอ้ย
Check out my antenna.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอมไข่เฮ้ยเฮ้ยบอมไข่บอมไข่ ตูมเอาว่ะ เอาเว้ย เออ เข้ารอบครับ เฮ้ย หัวฟูมาว่ะ นี่มีวินมิวโชว์ อะไรครับเนี่ย